วันนี้นะครับเราจะมาเปิดไข่ทั้งหมด 50 ฟองครับทุกคน Super Hero Egg นะครับมาลุ้นกันว่าผมจะได้ Titanic แบทแมนหรือเปล่า มันไม่ใช่ Bat Cat แล้วครับผมมันคือแบทแมนครับทุกคนนี่ตัวนี้เลยนะครับทุกคนฮะอันนี้คือตัวอะไรอะ Shock Cat มีด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้ผมเพิ่งเห็นแล้วนะอันนี้ไหนวะ Bat Cat Bat Cat นี่ครับตัวนี้ครับผมเราจะมาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวนี้หรือเปล่าทำไมค่าแรปมันถูกจังอะ 251M ไม่น่าใช่นะครับโอเคทุกคนก็ผมจัดมาทั้งหมด 50 ฟองนะผมสำหรับร้าน Nemo Shop นะแต่เอาจริงๆเนี่ยพี่ไป trade เอากับชาวต่างชาติประมาณ 10 กว่าฟองนะครับและอีก 40 ฟองเนี่ยพี่ก็ไปหาซื้อเอานะทุกคนใครนะครับที่อยากจะสุ่มเหมือนพี่นะครับก็อย่าลืมไปซื้อที่ร้าน Nemo Shop กันได้นะครับฟองละ 50 บาท 10 ฟอง 450 บาทนะครับมาเดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดกันแล้วทุกคนขอคนละ1ไลค์นะครับถ้าคลิปนี้นะทุกคนถึงสักประมาณ300ไลค์พี่ขอแค่300ไลค์ถ้าถึง300ไลค์นะครับพี่จะกลับมาเปิด100ฟองเพราะว่าไข่รอบนี้นะครับพี่บอกเลยว่าพี่อยากได้แบทแมนมากเอาจริงๆก็คือหลักๆเนี่ยผมจะได้ไอรอนแมนนะครับผมเพราะว่าพี่ดูเขาเรียกว่ามาเวลมาเยอะนะอันนี้ก็ตัวอะไรเนี่ยเหมือนโจ๊กเกอร์เลยอ่ะใช่โจ๊กเกอร์ปะ <laughs> Huge Jester Dog นะอันนี้ Super Tiger คือแบบเลี่ยงลิขสิทธิ์มากนะครับอันนี้คือแบบมันคือแบทแมนอ่ะไม่ใช่ Bat Cat อ่ะเอาง่ายๆเหอะมาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้ Titanic หรือเปล่าผมขอยัดดวงทั้งหมดที่ผมมีเรามีเพชรอยู่ทั้งหมด12 ล้านนะครับผมขอใช้ของที่แบบมันพอจะช่วยได้นะครับ Lucky VI ก็นิดนึงแล้วกันฮิวสัก2เล่มพอแล้วก็ shiny ลุ้นๆหน่อยนะเผื่ออาจจะแบบได้ shiny อะไรเงี้ย2เล่มอ่ะพอยัง ผมว่า lucky ต้องมีอีกอ่ะเอาจริง ผมจะหา lucky ขั้นสุดท้ายอีกสักเล่มนึงแล้วกันเดี๋ยวไปหาในตลาดดีกว่านะครับอยากเจอสัก 2-3 เล่มอะไรเงี้ยผมยัดแม่งให้หมดอะทุกคน ใส่สมุดซ้ำได้ไหมใครรู้บ้างว่าใส่สมุดซ้ำได้หรือเปล่าเม้นกันหน่อยนะสำหรับพวก lucky อะไรพวกเนี้ยไม่ใช่แบบพวกหาเพชรอะ lucky นี่ใส่ซ้ำได้ป่ะอันนี้คืออะไรอะ super shiny มันแพงจังวะกี่ Robux อะเห็นว่าตอนนั้นมันขายเป็น Robux อยู่นี่เอาน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยอะแต่ผมก็หาซื้อแล้วกันเดี๋ยวไปฟาร์มเพชรแล้วก็หาซื้อเพราะว่าผมเอาเพชรทั้งหมดเนี่ยตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ 300M 200M นะครับเอาไปซื้อไข่10กว่าฟองแล้วก็อีก 30-40 ฟองผมไปหาซื้อนะครับในร้าน Nemo Shop นะทุกคนก็ไปจัดมาราคาก็10 ฟอง 450 บาทโดนไป1,000 กว่าบาทนะครับผมใครที่สนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับผมร้าน Nemo Shop นะทุกคนนี่ Titanic Bat Cat นะทุกคนมาเดี๋ยวผมจะ โหมี200กว่าเล่มเลยเหรอผมซื้อสัก3เล่มอ่ะ3เล่มแล้วกันซื้อมา3เล่มได้เอาเป็นว่าถ้าเหลือกี่เล่มผมจะแจกแล้วกันนะฮะดูก่อนเหลือกี่เล่มไม่พอดีเลยอะเอางั้นเอาเป็นว่าผมแจก lucky block ไหมเล่มหนึ่งแล้วกันมาก็น้องๆนะครับเม้นกันดีกว่าว่า lucky block เนี่ยตอนที่มันเปิดขายครั้งแรกเนี่ย lucky block ราคากี่ Robux นะครับใครที่ทายถูกคนแรกเนี่ยสามารถใส่ชื่อ Roblox แล้วผมจะให้ของทันทีนะเม้นคนแรกใส่ชื่อ Roblox แล้วพิมพ์ว่าราคาชิ้นนี้กี่ Robux เม้นแรกได้ไปเลยครับผม lucky block 1เล่มแจกมูลค่าก็ประมาณ 20M นะถ้าร้าน Nemo Shop ก็ประมาณ 99 บาทหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับโอเคประมาณนี้ส่วน Shiny Mix นี่คือราคาพุ่งไปไกลมากดีนะที่ตอนนั้นพี่ซื้อมาไม่กี่บาทในร้าน Nemo Shop ขาย 200-300 บาทนะตอนนี้เหมือนในร้านขาย1,000 กว่าบาทแล้วนะครับใครที่อยากจะซื้อก็ไปซื้อได้นะแต่ราคาแพงมากตอนนี้นะสำหรับ Shiny Mix นะทุกคนโอเคเราจัดแล้วส่วนน้ำยาเนี่ยผมคิดว่าฮิวต้องอันนี้อาจจะแบบนิดนึงแล้วกันใช้ไป lucky ใช้ไปแค่นี้พอนะผมว่าโอเคละมาเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดใน trade สัก5ฟองกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมจะเปิดฟอง3จริงๆอะผมมีทั้งหมด50กว่าฟองนะเดี๋ยวนับก่อนมันจะแถวละ11นะครับ11 22 33 44 44 46 48 50 53ฟองนะครับผมจะเปิด3ฟองก่อนไปปุ๊บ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 นี่ซูเปอร์ฮีโร่ผมบอกว่าจะ Titanic นะเราเปิดมาหลาย EP มากแล้วนะโอเคครับเกลือ ได้ rainbow มาตัวนึงขอดูดิว่าราคากี่เพชรน่าจะประมาณแบบ2ล้านล้านหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่านะจากการเดาที่ผมสุ่มมาเยอะใช่ไหมโอ้7 ล้านเลยเหรออ๋อราคาน่าจะเฟอร์ครับ ใส่ให้ดูแล้วกันได้โจ๊กเกอร์แล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยโอ้ต่ำสุด 50% โคตรเกลือนี่ครับตัว <laughs> ตองแตงตองแตงมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปเปิดที่เซิร์ฟเราดีกว่านะครับดวงน่าจะดีกว่าไปเปิดเซิร์ฟ trade แล้วเหมือนผมเมื่อกี้ดวงไม่ค่อยดีอ่ะมาแล้วเปิดตรงนี้ดีกว่ามาเจ้า Titanic แล้วก็เจ้าราชาแมวช่วยหน่อยละกันดวงรอบนี้หวังว่าจะได้ของดีเปิดประเทียน1ฟองกดรัวๆจะออกไหมไปฮึบฮึบ โอ้โหอุ้ยอะไร Thunder Bear เหรออุ้ยเหมือนทอมันคือทอเลยเว้ยทุกคน น่ารักจังเดี๋ยวผมออกกันเอาช่อง3ได้ไหมแล้วเราก็จะใส่ สัตว์ตัวใหม่เข้าไปปึ๊บแล้วก็ rainbow อยู่ไหนนี่ไอตัวทอนี่ตัวทอราคา 1M นะครับนี่ตัวใหญ่มากเลยผมว่าโอกาสได้น่าจะง่ายอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ 35% ผมเปิดทีละ3เลยแล้วก็1 1สูตรนี้3 1 1หรือจะได้หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ มาไหม เฮ้ยเฮ้ยมาเหรอเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยเอาดี เฮ้ยมาว่ะ เอาเร็ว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  โอ้โหได้ฮิวนะครับมาเลยว่ะเฮ้ย อันนี้ถือว่ามาแล้วนะครับตัวแรกเปิดไปกี่ฟองเนี่ย ไม่รู้ดูก่อน เฮ้ยมาแล้วว่ะกี่เพชรอะ 67M นะครับต้องดูแบบละเอียดที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะแล้วก็ได้อันนี้มาอีก4ตัว <laughs> ได้อย่างเยอะอะผมเปิดไปทั้งหมดกี่ฟองเนี่ยผมเปิดไปทั้งหมด9ฟองนะครับได้คิวมาอีกตัวหนึ่งนะทุกคน1ตัว ก็คือมันเป็นตัวนี้แหละแต่แม่งตัวใหญ่ขึ้นแค่นั้นแหละ <laughs> ไปส่งมันต่อนะครับเปิด อย่าเปิด8อะเปิดสักรอบหนึ่งไหมอ่ะรอบหนึ่งไปปึ๊บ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 กดให้หมดกดให้หมดกดให้หมดสักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยดวงดีจังวะ Titanic มาชัวร์ได้ปะแบทแมน แบทแมน ไปแบทแมน โอ้โหตัวเดิมอีกแล้ว โอ้ยได้มาตัวที่2ครับ8ฟอง เฮ้ยตอนนี้ผมว่าเรามาอยู่แล้วเนี่ยไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ย50ฟองดวงดีจังวะ100ฟองไม่เปิดแล้วคือหลักๆที่ผมเปิด50ฟองเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะทุกคนงบไม่มีนะครับคลิปนี้ก็1,000 กว่าบาทแล้วนะทุกคนบอกได้เลยว่าโคตรเยอะทุกคนก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์แล้วกัน300ไลค์เนี่ยพี่พูดเลยว่าพี่จะกลับมา100ฟองแบบแน่นอนสัญญาทุกคนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันได้นะครับเขาจะได้จ้างสปอนเซอร์พี่จะได้มาทำคลิปเสียงกันเยอะๆแบบนี้อีกนะครับผมบ่อยๆเดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้กันนี่ได้ฮิวมา2ตัวแล้วนะครับแล้วก็ได้ทอมา4ตัวโอเคเปิดกันต่อ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เขาเรียกว่าไอรอนแมนเลยอ่ะอยากได้ไอรอนแมนจังเลย3จะมาไหม3ปึ๊บปึ๊บปึ๊ กดรัวๆกดรัวๆฟองนี้โอ้โห ไม่ได้ไอรอนแมนเลยฮะเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยดีกว่าครับช้าเกินเปลี่ยนที่ดีกว่าไหมผมไปเปิดเมืองท้าเลยดีกว่าผมจะไปเปิดเมืองโลก2ด้วยอ่ะนี่เปิดเมืองท้าเลยแล้วกันตรง rebirth ตรงนี้เลยใช่ไหม ทุกคนพี่ขอ spoil คลิปต่อไปแล้วกันนะครับคลิปต่อไปคิดว่าจะเป็นคลิปนี้นะฮะ สุ่มตู้คีบนะครับผม50รอบตอนนี้ผมดองไปกี่อันแล้วเนี่ยตั๋ว ผมดองไป16อันแล้วนะครับอีกประมาณ34ตั๋วนะผมก็จะทำคลิปสุ่มตู้คีบ50รอบดูดิว่าจะได้อะไรหรือเปล่ามาเปิดกันต่อนะครับ อีกคนละ1ฟอง2รอบพอ มาอุ้ยหันหลังให้กันด้วย <laughs> ตัวดีโคตรเท่อะตัวดีการวางอุ้ยไอรอนแมนมาแล้วเหรอใช่ปะ เฮ้ยไอรอนแมนมาแล้วเป็นไงวะดูดิหุย ลอยได้ด้วยเหรออยากเห็นอะ ไอรอนแมนไอรอนแมนดูแป๊บไอรอนแมนนี่ราคา 3M นะครับอุ้ยลอยได้ด้วยดูดิโคตรเท่อยากได้ตัวใหญ่อะไม่เหมือนเป็นลิงเลยอะ <laughs> ไม่เหมือนเป็นลิงแล้วก็แบบเป็นรูปไอรอนแมนอะไรเงี้ยเอามาเปิดต่อเปิดต่อเปิดทีละ3แล้วก็เปิด1แล้วก็เปิด1แบบนี้ไปจะได้ไหมมาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่มาครับแต่ว่าได้ไอรอนแมนมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เริ่มแล้ว ตอนนี้เริ่มเห็นแววเกลือแล้วนะครับผมเปิดทีละ8เลยผมว่าน่าจะมา มาเหอะลูกมา Titanic มาเหอะผมเปิดแม่งหลายร้อยฟองแล้ว โอ้โหรอบนี้โคตรเกลือ โอ้โหไม่ได้ shiny ไม่ได้อะไรเลยเหรอเปลี่ยนที่เลยไปเปิดโลก2มากดีกว่า Teleport to World 2 ไป let's go โลก2ทุกคนมีแบบจุดสุ่มดีๆป่ะผมเปิดตรงแบบหน้าล็อบบี้เลยแล้วกันเพราะผมเคยเห็นคนเปิดหน้าล็อบบี้แล้วได้ตัว Titanic นะฮะพี่ไม่รู้พี่จะได้หรือเปล่าอาจจะมีดวงกับเขาบ้างอะเนาะได้ Titanic อะไรเงี้ยผมขอดูก่อนแล้วกันว่า Titanic ตัวเก่าเนี่ยมันมีคนมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับมันคือ Titanic super ป่ะซูเปอร์อันนึง Titanic ตัวไหนวะนี่ตัวนี้ตัวนี้ 400 กว่าตัวเองเหรอโคตรน้อยอะน่าจะตัวนี้เลยครับตั้งแต่ตัวไหนเนี่ยตั้งแต่ตัวอีโมจิอะเริ่มน้อยแล้วนะฮะมีน้อยกันมากเลยอะ450แต่กล้วยเนี่ยตัวนี้มีอย่างเยอะ 1,100 อะเยอะมากชิบะก็วิชิบะก็พันขึ้นเหรอเพิ่งรู้อ่ะไปกันต่อนะครับสุ่มต่อพูดเยอะเกินแล้วปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีละ3ฟองเลยมาไหมโอ้โหเริ่มไม่มาแล้วนะฮะเริ่มเกลือหิวมา2ตัวเองอ่ะโอ้เกลือจังเลยผมเปิดแบบ3 3เอา3แบบ2รอบแล้วกันนะครับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มากดเร็วๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเปล่ามาเปล่าโอ้โหยังเกลืออยู่นะครับแต่ว่าได้ไอรอนแมนมาเยอะขึ้นนะตอนเนี้ยผมว่าผมอยากแจกไอรอนแมนด้วยอีกตัวหนึ่งอ่ะเราจะตั้งคำถามอะไรดีคิดก่อนเอางี้แล้วกันไอรอนแมนผมไม่ต้องการอะไรมากน้องคนไหนเนี่ยที่เม้นคนแรกอ่ะแล้วก็เม้นว่าแบบทำไมถึงเข้ามาดูคลิปนี้เพราะอะไรแล้วก็พิมพ์ชื่อแค่นั้นเลยแล้วคนไหนถูกใจอ่ะพี่จะ ให้ตัวนี้แล้วกันนะไอรอนแมน1ตัว ไม่ต้องคนแรกหรอกพิมพ์มาว่าดูคลิปเนี้ยเพราะว่าอะไรแค่นั้นพอแล้วก็พิมพ์ชื่อมาถ้าพี่ถูกใจคอมเมนต์ไหนก็เดี๋ยวพี่จะให้ไปนะครับไอรอนแมน1ตัวเพราะรู้สึกว่ามันเท่ดีพี่เลยอยากแจกน้องๆนะครับใส่ให้หมด อุ้ยใส่ผิดส่วนใหญ่เราจะได้ไอโจ๊กเกอร์นะครับ 50% ได้เยอะมากนี่ครับกองทัพของเรานะทุกคน ความเกลือของเรานะครับไปสุ่มกันต่อครับทุกคนอีก1ฟองแล้วก็อีกอุ้ย8ฟองนี่คือทีเดียวเดี๋ยวเปิด8ฟองทีเดียวเลยดีกว่าว่ะผมว่าน่าจะลุ้นกว่าโอ้เกลืออุ้ย ได้ไอรอนแมนอีกตัวหนึ่งว่ะ มาใส่ก่อนใส่ก่อน ผมจะเปิด8ฟองรอบสุดท้ายนะครับตรงไหนดีตรงตู้ขี้เปิดไม่ได้งั้นผมเปิดรอบสุดท้ายแล้วกันไป let's go ปิ้ว นี่ตรงนี้เลยเปิดตรงแลบเลยแล้วกันเนาะตรงนี้ coming soon อ่ะเอ้ยตัวสุดขอรู้ต้องเห็นทุกครบทุกตัวโอเคไป8ฟอง ใช่ไหม3 4 5 6โอเค8ฟองสุดท้ายพี่ขอฮิวอีกตัวเดียวขอตัวหนึ่งคือคุ้มมากแต่ถ้าไม่ได้ก็คือตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละแต่ไม่ได้คุ้มนะครับยังเกลืออยู่ ไป8ฟองสุดท้ายทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจพี่หน่อย3อะไรพี่กลับมาอีก100ฟองมาเป้าโอเค จะมีสักครั้งวะที่พี่จะได้แบบ Titanic อะไรเงี้ยโดยที่แบบว่า ไม่ต้องไปซื้อเป็นตุ๊กตาแล้วเอามาเป็นโค้ดแบบสุ่มได้แบบอะไรอย่างเงี้ย เกลือเหมือนเดิมครับ ผลประกอบการก็เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่นะครับก็ใส่ครบแล้วเอ้าทำไมมี53อ่ะอ๋อถูกแล้ว53ฟองนี่ครับผลประกอบการก็คือได้ไอรอนแมนมาทั้งหมด5ตัวเดี๋ยวผมแจกตัวหนึ่งนะก็คืออย่างที่บอกไปเลยครับผมกดเข้ามาดูคลิปเนี้ยเพราะอะไรแล้วก็พิมพ์ชื่อมาได้เลยแล้วก็แจกแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพี่จะแจกอะไรนะอีกอย่างหนึ่งลืมอ๋อสมุด lucky นะครับเอ้ยสมุด lucky block สมุดเล่มนี้ทายมาว่าไอ้เล่มนี้ราคากี่ Robux แล้วก็พิมพ์ชื่อมาเลยคนแรกที่พิมพ์อ่ะพี่จะให้อันนี้1เล่มไปเลยนะครับ lucky block ราคา 20M นะครับผมร้านนี้มาช็อปประมาณ 99 บาทโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูคลิปเกลือๆคลิปนี้นะครับเสียใจมากและใครนะครับที่อยากจะสุ่มไข่แบบนี้ก็อย่าลืมไปซื้อที่ร้าน Nemo Shop กันได้นะครับรับประกันไม่โกงไม่เกรียนปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับส่งของไวนะครับไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงถ้าคิวไม่เยอะเกินไปนะน้องชายอย่าลืมไปใช้บริการที่ร้าน Nemo Shop กันได้แล้วเจอคลิปหน้าซีรีส์คนได้จะไปแล้วครับน้องชาย